สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกระดูกอ่อนนึ่งสมุนไพรนะคะ ดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีกระดูกอ่อน กระเทียม ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด ซีอิ๊วขาว พริกแห้ง และพริกไทยเม็ดนะคะ มาโขลกเครื่องเทศกันเลยนะคะ ใส่ตะไคร้ซอยลงไป ยี่สิบห้า กรัมค่ะ พริกแห้ง หก กรัมนะคะ ใส่พริกไทยลงไปครึ่งช้อนค่ะ กระเทียม สิบสอง กรัมนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เครื่องเทศที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปหมักใส่กระดูกอ่อนค่ะ ใส่กระดูกอ่อนลงไป หกร้อยห้า กรัมนะคะ ใส่เครื่องเทศที่เราโขลกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป เจ็ด กรัมนะคะ ฉีกๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราหมักหมูอยู่นะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำมานึ่งค่ะ นึ่งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนเปื่อยค่ะ กระดูกอ่อนนึ่งสมุนไพรสุกแล้วนะคะ กระดูกอ่อนนึ่งสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ